สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเบิ่งฮั้วอันคาวบอยเนาะเพิ่นทาสีแล้วเด้พี่น้องนี่ ทาสีขาวเนาะนี่ สิพาย่างเลาะเบิ่ง ฮั้ว ของเสี่ยแทนเพิ่นเนาะเสี่ยแทนเพิ่นเฮ็ดฮั้วอ้อมงัวเพิ่น เวลานั้นเพิ่นสิปล่อยให้งัวยืดแข้งยืดขาเพราะว่างัวมันขาจังเนาะมันอยู่แต่ในคอกหลาย เพิ่นก็สิปล่อยออกมาย่าง เพิ่นเฮ็ดกันบ่ให้งัวออกไปหม่องอื่นเนาะ กับที่เพิ่นละเพิ่นอ้อมที่เพิ่น บัดบ่งบ่มีงัวเพิ่นก็สิอ้อมคือกันเพิ่นสิอ้อมให้มันแล้ว เพิ่นสิเฮ็ดให้มันแล้ว เบิด ทุกสิ่งทุกอย่าง บ้านเพิ่นกำลังสร้าง บริษัทหยัง กรีนเฮาส์ มาเฮ็ดบ้านให้เพิ่น สัญญากันห้าเดือนก็จะเสร็จนะ นี่แหละ นี่แหละเพิ่นเอิ้นฮั้วคาวบอย แต่ยายแก้วก็ เอิ้นไปตามเพิ่นเนาะ นะพี่น้อง เอิ้นไปตามเพิ่นเพิ่นว่าฮั้วคาวบอยก็คาวบอยนำเพิ่น คาวบอยก็คือคนเลี้ยงงัวนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าอัน เขาเจ้าพาเอิ้นว่าฮั้วคาวบอย ก็เลยเอิ้นไปตามเพิ่นเนาะ อันที่เห็นเขียวๆนี่ ก็คือไส้เกาหลีเนาะนี่เนาะ นี่ เพิ่นสิปลูกไส้เกาหลีไว้พร้อมกันแบบว่า ให้งัวมันมีอากาศ ที่ดีเนาะ มีอากาศที่ดีหันใจโล่งเนาะ <laughs> ต้นไม้ฟอกอากาศเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยปลูกใส่ไว้ ปลูกใส่ไว้ให้งัวเบิ่งงัวซุ่ม อืม เพิ่นจะปลูกไปแถวไปแถวมีแต่ต้นละ สามร้อยห้าสิบเด้พี่น้องต้นหนึ่งต้นหนึ่งไส้เกาหลีนี่เพิ่นซื้อมานี่ เพราะว่ามันต้นใหญ่แล้วเนาะมันเลยแพง นี่เพิ่นซื้อมา ใส่กันต้นน้อยมันก็บ่ฮอดพุ่นดอก มันต้นใหญ่แล้วพุ่นท่วม ท่วมหัวก็มีบ่ท่วมหัวก็มีแต่ราคาเดียวกันหมด นี่ล่ะเพิ่นทาสี เพิ่นสิพาไปเบิ่งเพิ่นกำลังทา ฝั่งนี้เพิ่นแล้วแล้ว ยังฝั่งนั่นบัดนี้ฝั่ง ฝั่งด้านหลังเนาะ ด้านหลังบ้านเพิ่น นี่ก็ หญ้าให้วัวนี่ เพิ่นมากินพี่น้องมันกำลังปรุงใหม่ ปันหัวนกเข้าพุ่นแล้วมันปรุงใหม่ งัวยายแก้วละงัวอันอี ถุงเงินละ มันมากินมันบ่ได้ขังเพิ่น อีตุ่นเนาะขังก็ได้มัน บ่มีหญ้าให้กินกันเลย นี่นี่เพิ่นก็มากินดอกไม้ยายแก้วนี่ เบิ่งผลงานเพิ่นเด้อพี่น้อง <laughs> ผลงานดอกไม้สวยๆเหลือไม่สวยแล้วบัดนี้เหลือแต่กลางพี่น้องเฮีย เบิ่งเพิ่นสั่น กะสิแซ่บของเพิ่นติเพิ่นกินคักกินแน่พุ่นน่ะ ทั้งกินทั้งหักสารพัดแล้วตามภาษางัวเนาะ กินจนว่าหล่อนแกกแทรกดอกไม้ ปลูกไว้ประดับ ของยายแก้วอยู่พุ่นก็กินคือกัน นี่ หล่อนแกกแทรกเดี๋ยวมันกระปงใหม่เนาะคันเพิ่นบ่มากินอีกคันเพิ่นมากินอีกก็ นี่เพิ่นกำลังทาสีอยู่นี่พี่น้อง นี่นี่ นี่ นี่เพิ่นเหมาทาสีให้เสียเพิ่น เพิ่นมารับจ้างรายวันแต่ว่าเป็นเพิ่นมันมีเพิ่นมีอันผู้รับเหมาตั้งหาก เพิ่นก็จ้างมาเฮ็ดเนาะ ตัวนี้บ่ทันได้ทานี่ บ่ทันทานี่ก็เป็นคือเป็นด้านหลัง นี่บักม่วงของเสียเพิ่นเนาะ มาด้านนี้ก็เป็น ไก่พุ่นน่ะบักเขือไข่ยายแก้ว Family เพิ่นตัดออกเนาะยายแก้วบ่ทันได้ หาหมากสุกมันไปหว่านไว้ ยายแก้วบ่ทันได้หาหมากสุกมันไปหว่านไว้เนาะ แต่เสียดายได้พี่น้องบ่น่ะหมากดกดก มีต้นเดียวเลยพี่น้องพุ่น ไก่เพิ่นก็ได้ ท่านได้เกลืออยู่เพราะว่า ถ้าคนงานเพิ่นมาเกลือเนาะ คันยายแก้วเฮ็ดเบิดกับเพิ่นก็สิบ่มีงานเฮ็ด ก็เลยว่าเอาไว้ให้เพิ่นเฮ็ด
บ่ทันมาติ
บ่ นี่แหละ นี่แหละคนงานคนงานทาสี อันนามาดูป้าแต๋ว <laughs> อันนาใส่กล้องได้ไหมล่ะหันดากก็ใส่เอาเดี๋ยว อันนา ก็สวัสดีค่ะได้ไหม
สวัสดีค่ะ
จ้าอันนี้คือป้าแต๋วเนาะผู้ใดอยากจ้างก็ เป็นผู้จังซี่ล่ะป้าแต๋ว อ่าเพิ่นรับจ้างทั่วไปเนาะ ยายแก้วคันบ่กล้างัวก็ไปน้ำกันลองซองให้กันล่ะ <laughs> เป็นคู่กันเหมือนกัน <laughs> เป็นคู่กันไปน้ำกันนี่มันค่าเลี้ยงงัวก็เลยไปบ่ได้เนาะ <laughs> แต่ก่อนก็ไปน้ำกันเกี่ยวข้าวไป ขี่รถน้ำเพิ่นล่ะยายแก้วขับรถบ่เป็นก็ไปน้ำเพิ่น ไปบ้านป่าแฝกบ้านอิหยังไปเบิดว่าแต่ผู้ใดจ้าง ไปเกี่ยวข้าวเนาะ ม่วนเด้อพี่น้องเมื่อยอยู่หังม่วน <laughs> จ้ะ เมื่อยอยู่หังม่วนเนาะมันหลายคนม่วน อืม สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายแก้ว Family ในเด้อจ้ะ หันหน้ามาป้าแต๋วสิปิดคลิปแล้วนี่
จ้ะ